ไปแลในเรื่องของเกมกีฬากันมั่งค่ะ โดยจังหวัดภูเก็ตเองนะคะก็ได้มีการดึงการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันนะคะกีฬาภูเก็ตเกมรอบคัดเลือก 14 จังหวัดภาคใต้ช่วยฟื้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วง low season พันนี้ละค่ะขยายฐานการท่องเที่ยวด้านการกีฬาเป็นแรงขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ นายดำรงชัยเสนาค่ะผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตกล้าบอกว่าจังหวัดภูเก็ตค่ะได้รับเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 รอบคัดเลือกภาค 4 หรือว่า 14 จังหวัดภาคใต้ภูเก็ตเกมนอกจากจะเป็นการคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาระดับภาคแล้วค่ะยังเป็นการฟื้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้มีการขยายตัวมากขึ้นในช่วงระหว่างการจัดการแข่งขันก็คือวันที่
อืม
19 ถึง 28 พฤษภาคม 66 จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายในพื้นที่ในช่วง low season พันนี้ค่ะแน่นอนว่า low season เนี่ยการท่องเที่ยวก็ลดลงนะโดยในช่วงการจัดแข่งขันกีฬาค่ะมีผู้มาเยือนจังหวัดภูเก็ตวัน 10,000 คน ไม่เฉพาะนักกีฬานะก็จะมีผู้ฝึกสอนและแล้วก็ผู้ติดตามมารวมกันเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาด้วยค่ะ
ครับทางนี้การเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 รอบคัดเลือกภาคซี่ภูเก็ตเกมนะครับทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ฟื้นตัวเพิ่มขึ้นซึ่งคาดว่าตลอด 10 วันของการจัดการแข่งขันเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาทครับและการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะครับขยายฐานการท่องเที่ยวโดยการจัดการแข่งขันกีฬาทางระดับชาติระดับนานาชาติโดยการส่งเสริมจัดโครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งกีฬานานาชาติครับเพื่อจัดปฏิทินท้องกีฬาและก็เร่งขับเคลื่อนนะครับในกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนเสริมทัพการท่องเที่ยวด้วยการดึงนักท่องเที่ยวและก็นักกีฬาต่างชาติเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตและประเทศไทยตลอดทั้งปีนั่นเองครับการกีฬาการท่องเที่ยวไปโขกันนะครับนะ
ค่ะ